ในบทที่ สาม นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Google Meet เบื้องต้น ในฐานะที่เราเป็นผู้เข้าร่วมประชุมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สำหรับวิธีการเข้าประชุมนะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้เข้าร่วม วิธีการเข้าประชุมผ่านลิงก์หรือว่ารหัสนะคะ หากเรามีลิงก์ก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าหากเราได้เพียงรหัสนะคะ ก็สามารถที่จะกดรหัสเข้าไปได้ โดยเริ่มต้นนะคะไปที่ เก้า ช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Meet ค่ะ ในกรณีที่เราได้รหัสนะคะ เราจะมาช่อง เก้า ช่องนี้แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำรหัสที่เราได้มานะคะ มาป้อนลงไปนะคะ กดคัดลอกนะคะ เสร็จแล้วให้เรานะคะมาตรงที่ป้อนรหัสหรือชื่อเล่นตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นวางรหัสลงไปค่ะ เมื่อเรากดรหัสเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเข้าร่วม ในระหว่างที่เรารอที่จะกดเข้าร่วมนะคะ เราสามารถไปดูการตั้งค่าไมค์ของเราได้ตรงนี้นะคะ หากเราไม่ต้องการที่จะไปรบกวนนะคะ ผู้จัดงานนะคะ เราสามารถที่จะกดไมค์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือหากเราไม่ต้องการที่จะเปิดกล้องนะคะ ก็สามารถปิดตรงนี้ได้ หากต้องการเปิดก็กดอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าร่วมประชุมออนไลน์ได้แล้วค่ะ เมื่อเราเข้าห้องประชุมมาแล้วนะคะ หากเราพบว่ากล้องของเราเปิดอยู่แล้วเราไม่สะดวกที่จะเปิดหรือว่าเราไม่ได้มีบทบาทในการนำเสนอนะคะ เราก็สามารถที่จะกดปิดได้ค่ะ และหากเราไม่ต้องการจะรบกวนผู้จัดงานนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดไมค์ได้ตรงนี้นะคะ ในกรณีกลับกันนะคะ หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ เราสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ กดที่การตั้งค่านะคะ ไปที่พื้นหลังและเอฟเฟกต์ค่ะ ก็เลือกพื้นหลังนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกพื้นหลังจากด้านล่าง เราสามารถเลือกพื้นหลังที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนได้เลย และหากไม่ต้องการใช้พื้นหลังนะคะ ก็กดตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเบลอภาพด้านหลังของเรานะคะ ไม่ต้องการชัดหรือเบลอแค่ไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ตรงนี้นะคะ ยังไม่พอใจนะคะ ก็สามารถที่จะกดเลือกพื้นหลังจนกว่าเราจะเจอพื้นหลังที่ชอบค่ะ นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าพื้นหลังนะคะต่างๆสำหรับที่เวลาเข้ามาในห้องประชุมนะคะ ทีนี้จะเป็นในเรื่องของมารยาทในการที่เราอยู่หน้าห้องประชุมนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงนะคะ ในการที่เราจะไม่รบกวนการประชุมนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือการเปิดปิดไมค์เมื่อจำเป็นต้องใช้นะคะ เปิดเมื่อต้องการที่จะสนทนาหรือว่าทักทายผู้เข้าร่วมนะคะ และปิดเมื่อเราไม่ต้องการที่จะพูดคุยหรือว่าสื่อสารแล้วนะคะ และหากเราต้องการที่จะเสนอหรือว่าแสดงความคิดเห็นในขณะที่ผู้เข้าร่วมประชุมหรือว่าผู้จัดงานกำลังพูดอยู่นะคะ ให้เรากด เครื่องหมายพูดนะคะ แล้วก็รอให้ผู้จัดงานเนี่ยอนุญาตนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดไมค์นะคะ ที่จะทักทายพูดคุยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นค่ะ นี่นะคะค่ะ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับมารยาทพื้นฐานต่างๆ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ และหากเราต้องการที่จะแชทหรือว่าพูดคุยกับผู้เข้าร่วมนะคะ ก็สามารถที่จะกดในช่องนี้เพื่อที่จะแชทหรือว่าแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าหากเรามีคำถามหรือว่าต้องการทักทายก็สามารถที่จะกดพิมพ์เข้าไปได้ค่ะอันนี้นะคะเป็นการที่เราจะไม่อยากรบกวนนะคะ วิทยากรหรือว่าผู้จัดงานนะคะ เราก็สามารถที่จะสอบถามไปในช่องแชทได้ แล้วเราก็รอคำตอบนะคะ หากผู้จัดงานยังไม่สะดวกเปิดไมค์ตอบ ก็จะพิมพ์แชทส่งกลับมาให้กับเรานะคะค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะสำหรับมารยาทหรือว่าการที่เราเป็นผู้เข้าร่วมหรือว่าไปจอยใน Google Meet ของท่านอื่นๆนะคะ
ในฐานะผู้เข้าร่วมหากเราศึกษาวิธีการใช้งานและมารยาทพื้นฐานเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้การประชุมของเราราบรื่นและก็เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ